ผมคิดว่าถ้าจะเข้าใจปูตินเนี่ยต้องรู้จักยูโดก่อนที่จะมาเป็นทุกอย่าง และเขาเป็นนักยูโดมาตลอดชีวิต เพราะวิธีคิดของเขามันอยู่ในสายเลือด ก่อนที่ปูตินจะเป็นเรียนกฎหมาย ก่อนที่ปูตินจะเป็น KGB ก่อนที่ปูตินจะเป็นประธานาธิบดีเป็นนักการเมืองเนี่ย ปูตินเรียนยูโดมาก่อนนะครับ แล้วยูโดเนี่ยไม่ต้องใช้แรงเยอะ คนตัวเล็กกว่าก็สามารถที่จะเอาชนะคนที่ตัวใหญ่กว่าได้ ถ้ารู้จักการโอนอ่อนผ่อนตาม และปรับแรงของฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นความได้เปรียบของเรา ปูตินใช้หลักการนี้ในการปะทะกับนาโต้มาโดยตลอด แล้วเวลาปะทะกับนาโต้เนี่ย ถ้าเทคนิคของวิชายูโดเนี่ย คุณเคยเห็นนักยูโดมาถึงเราทุ่มกันแล้วอีโป้งเลยไหม ไม่หรอก เขาทำไอ้นี่ก่อนครับ เขาทำกาตาเมวาสะก่อน กาตาเมวาสะคือการจับยึดล็อกข้อต่อเพื่อหายใจไม่ออกก่อน สังเกตดูว่าไอ้กระบวนการของปูตินเนี่ย มันคือการค่อยๆบีบมาโดยตลอดนะครับ นักยูโดกับพวกเราไม่เหมือนกันนะครับ นักยูโดเนี่ยเวลาเขาจะยกโต๊ะนี่เขาไม่เหมือนพวกเรา พวกเรามาถึงยกโต๊ะเลยถูกต้องไหมครับ แต่นักยูโดเขาจะจับโต๊ะก่อนนะ แล้วเขาจะดูว่าเฮ้ยจุดไหนที่มันเป็นจุดที่รวบรวมน้ำหนัก แล้วยกแล้วยกขึ้นอ่ะ เขาจะค่อยๆหยั่งก่อนถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นปูตินมันต้องคิดมารอบคอบแล้วว่าเฮ้ยบุกตอนนี้เวลานี้คือได้เปรียบสุดถึงชิงบุก แล้วเวลาบุกนั่นแหละฮะมันถึงจะไปถึงเทคนิคที่2เขาเรียกว่านายเงวสะคือทุ่มครับ ทุ่มโดยใช้แรงที่แรงที่สุด เพราะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเห็นสถานการณ์ในยูเครนตอนนี้มันต้อง escalate แล้วมันจะต้องรุนแรงไหมเพราะเวลาทุ่มต้องทุ่มให้ได้อีโป้งถูกต้องไหมครับ ต้องให้ได้คะแนนเลยทันที นักยูโดเนี่ยก่อนที่เขาจะสอนท่าล็อกก่อนที่เขาจะสอนท่าทุ่มเนี่ยคุณรู้ป่ะเขาต้องสอนท่าอะไรก่อนแล้วต้องฝึกเรื่องนี้ให้เก่งที่สุดก่อนเขาถึงจะให้สอนท่าทุ่มสอนท่าล็อก เขาต้องให้ทำสิ่งที่เรียกว่าการตบเบาะครับ
อืม
ตบเบาะหรือว่ายูเคมิ
อืม
ยูเคมิหรือว่าตบเบาะเนี่ยคุณตบเบาะไปเหอะตบเป็นเดือนเลยนะกว่าจะได้เริ่มถัดทุ่มเนี่ย เพราะตบเบาะมันคือการบอกว่าถ้าคุณล้มคุณลงยังไงไม่ให้เจ็บคุณคิดว่าคนเป็นนักยูโดเขาไม่เตรียมทางลงไว้เหรอถ้าเกิดว่าเฮ้ยสถานการณ์ผิดพลาดผมจะหาทางลงแบบนี้